จ้า จับมองก่อนด้วย น่าจะเคืองน่าดูละเมื่อวานนะ
วิถีชีวิตของช้างป่าที่เต็มไปด้วยความน่ารักและความอบอุ่น โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงคู่หูอย่างสีดอโยโย่และก็พลายลุงตู่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ซึ่งเป็นตัวอย่างที่งดงามของการใช้ชีวิตร่วมกันในธรรมชาติ ลุงตู่เป็นช้างที่กำลังฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วย
ดอกไม้ตัดไปมาเมื่อกี้
หลังได้รับการรักษา เจ้าหน้าที่ต้องคอยเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด โดยให้ยาผ่านผลไม้ที่วางไว้ให้ลุงตู่รับประทาน สีดอโยโย่ เพื่อนคู่หูที่คอยเฝ้าดูอยู่ข้างๆ ไม่ได้เป็นแค่ช้างป่าทั่วไป แต่ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลพลายลุงตู่อย่างไม่เป็นทางการ การที่สีดอโยโย่คอยสังเกตการกระทำของพี่เจ้าหน้าที่เสมอนั้น แสดงถึงความสงสัยตามธรรมชาติของช้างป่า สีดอคงไม่รู้ว่ามนุษย์เหล่านี้กำลังช่วยเพื่อนของเขา แต่ด้วยความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างช้าง สีดอจะคอยจับตาดูเหตุการณ์รอบตัวอย่างรอบคอบ
หากล้วยสรุปแล้ว
สีดอโยโย่มักจะเดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆบริเวณที่ลุงตู่พัก
ได้กินกล้วย
ถ้าเขาเห็นว่ามีอันตรายหรือมีสิ่งผิดปกติ เขาจะค่อยๆปรากฏตัวออกมาเล่นอย่างสบายใจในพื้นที่โล่งๆ ซึ่งเป็นโลกที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย เขายังคงเฝ้าระวังตัวตลอดเวลา และพร้อมที่จะถอยกลับไปยังที่ปลอดภัยหากสัญญาณจากสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป พลายลุงตู่แม้อยู่ในช่วงที่ยังเจ็บป่วย ก็แสดงถึงความระมัดระวังอย่างเห็นได้ชัด เขาทำทุกอย่างด้วยความระแวดระวัง และยิ่งมีเพื่อนอย่างโยโย่อยู่เคียงข้าง เขาจะฟังสัญญาณเตือนจากเพื่อนทุกครั้ง ถ้าสียอถ้าสีดอโยโย่บอกว่าปลอดภัย ลุงตู่จะค่อยๆออกมาเดินมาสมทบเคียงข้างกัน เป็นภาพที่น่าประทับใจของการดูแลกันและกันในโลกของช้างป่า อาการล่าสุดของพลายลุงตู่แสดงให้เห็นถึงสัญญาณที่ดีขึ้น พี่เจ้าหน้าที่รายงานว่าตอนนี้ลุงตู่เริ่มเดินได้ดีขึ้น และก็กล้าลงน้ำหนักขามากขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณว่าการรักษาและการดูแลจากใกล้ชิดเจ้าหน้าที่กำลังได้ผล
เดินดีขึ้น
อย่างไรก็ตาม ลุงตู่ยังมีช่วงที่เดินไปแล้วต้องหยุดเป็นพักๆ ซึ่งถือว่าเป็นปกติระหว่างการฟื้นตัว สำหรับยาที่ใช้ในการรักษา เจ้าหน้าที่ยังคงวางผลไม้ไว้ให้พลายลุงตู่กินอย่างต่อเนื่อง เจ็ด วัน เพื่อให้ลุงตู่ได้รับยาอย่างครบถ้วน เจ้าหน้าที่ไม่เพียงแต่ดูแลด้านการรักษาทางกาย แต่ยังคอยติดตามอาการของลุงตู่ และรายงานให้สัตวแพทย์ทราบทุกวัน เพราะช่วง เจ็ด วันนี้ถือว่าเป็นช่วงเฝ้าระวังที่สำคัญมากครับ อาการที่พลายลุงตู่เดินได้ดีขึ้นอาจเกิดจากยาแก้ปวดที่ทำให้รู้สึกสบายขึ้น และลดความเจ็บปวดได้ชั่วคราว เจ้าหน้าที่จึงเฝ้ารอดูผลการรักษาหลังครบกำหนด เจ็ด วัน เพื่อตรวจสอบว่าลุงตู่จะหายขาดจากอาการบาดเจ็บหรือไม่ การตอบสนองของเขาต่อการรักษาในช่วงนี้จะเป็นคำตอบสุดท้ายที่เรารอคอยครับ ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ยังเฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงของสีดอโยโย่ คู่หูที่คอยเฝ้าดูแลลุงตู่อย่างใกล้ชิด พี่ๆรายงานว่าโยโย่อาจจะมีอาการท้องอืด หลังจากแอบไปกินมันสำปะหลังของชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง โดยสัตวแพทย์ได้แนะนำให้พี่เจ้าหน้าที่สังเกตอาการของโยโย่อย่างใกล้ชิด แม้โยโย่จะดูแข็งแรง แต่การระมัดระวังเป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันอาการไม่พึงประสงค์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ภาพของพลายลุงตู่ที่พยายามฟื้นตัวโดยมีสีดอโยโย่คอยเป็นเพื่อนคอยดูแลอยู่ใกล้ชิด รวมถึงการเอาใจใส่อย่างเต็มที่ของพี่เจ้าหน้าที่ ทำให้เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การรักษาช้างป่า แต่เป็นเรื่องราวของมิตรภาพและการดูแลกัน ทั้งระหว่างช้างและก็มนุษย์ ขอบคุณในทุกๆการดูแลจากเขตอุทยานแห่งชาติตาพระยาและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่